เรามีกันอยู่แค่นี้เองอ่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะทุกคนต้องอัปเดตคนดูแฟนๆเจิน Don't คายเอาไว้ช่องสรรหาทำของเรานะคะครีเอทีฟของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณเกตคุณฟิลน้องนัทตุยเย่กันหมดแล้วค่ะ <laughs> โอ้ยพี่พัดลมได้ไหมหนาว
เหมือนเขาอยากทำอะไรเขาทำอะ งงเลยตอนนี้
รายการนี้อยากทำอะไรก็ทำ เออเป็นแบบเรียวๆไง
เดียวอะไร
ใช่ไหมคราวหน้าจะเป็นไลฟ์บ้างแหละเอาปะ
ไลฟ์ทำอาหาร
ดีปะ ไลฟ์ทำอาหารจะได้เห็นความพังไปของจริงว่ามันพังขนาดไหน
ได้ จะได้รู้ว่าอันที่ตัดออกไปอ่ะ
มันคืออะไรนี่เข้าเรื่องได้ยัง
ได้เลยได้แต่แต่ขอถามหน่อย
อะไร
วันนี้ทำไมถึงใส่ชุดนี้มา
ไม่รู้เหมือนกัน
คอนเซปต์คอนเซปต์
วันนี้ แกดแพดเชื่อมโยงมันไม่มาพยายามคิดแล้วค่ะทุกคนแต่ว่าตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยเมนูของเรามันคือไอติมนมสดใช่ปะ
ใช่นม
ชื่อชื่อว่าอะไร
ไอติมนมหมี
ไอติมนมหมีทีนี้ก็คิดว่าแบบเออเราจะใส่เสื้ออะไรดีพวกเสื้อลายหมีก็ไม่ค่อยจะมีจะใส่เสื้อคว้านลึกๆมันก็จะไม่ใช่ไอติมนมหมีมันจะกลายเป็นแบบไอติมนมหนู <laughs> มันจะดูนมกันทั้งคลิป <laughs> เรื่องชุดก็เลยนึกไม่ออกค่ะก็เลยอะไรก็ได้ที่มันแบบสวยๆ สวยไหม
สวย เพราะว่ายืนอยู่หน้ากล้องคนเดียว
ก็ตั้งแต่มันตัวแบบ ปลื้มดีนะมึงนะ
พี่เกดฝากเล่นมาพี่เกดฝาก
พี่เกดฝากเล่นมา อ่ะทำกับข้าวดีกว่าไม่ใช่กับข้าวด้วยวันนี้อยากกินไอติมทำไอติมกันค่ะ
ทำกับข้าวด้วย วันนี้เมนูอะไรจ๊ะ
เมนูก็คือไอติมนมหมี
เย้
อันเนี้ยเป็นนมที่กินมาตั้งแต่เด็กเด็กๆกินไหม
อืม
ไม่กินเหรอ
กินนม
กินปะ
อะไรนะ
นี่ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะ
วัว
อันนี้คือ พูดตรงๆก็คือไปเจอคนทำ <laughs> แล้วอยากทำบ้างอยากกินอ่ะ
แต่ถ้าเข้าก็ได้
ถ้าเขาก็ได้ก็ไม่ว่าแต่กินตั้งแต่เด็กๆเลยนะอันเนี้ยคือว่ามันจะแบบมันจะมันมันจะแบบว่าเข้มข้นเว้ยหอมมันอร่อยมากตอนเช้าๆแม่ก็คือเอาไปอุ่นร้อนพอมันเดือดเดือดปุ๊บมันจะมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรฟองนมเหรอที่เหมือนเหมือนน้ำเต้าหู้มันจะมีฟองฟองเต้าหู้อ่ะเอออย่างนั้นอ่ะอุ้ยอร่อย
อ่า ปุ๊บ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 
Nice.
แล้วแม่เนี่ยเพิ่งคิดได้ตอนโตด้วยความที่แบบตอนที่เราเด็กๆอ่ะก็ไม่ชอบกินนึกออกว่าตอนเช้ามันก็แบบต้องกินนู่นต้องกินนี่ไม่อยากกินอะไรอย่างเงี้ยเบื่ออาหารแม่ก็พยายามจะสรรสร้างอ่ะเนาะให้แบบลูกรู้สึกว่ามันสนุกกับการกินนางก็ไปหาแก้วเป๊กเว้ยซึ่งโตมาก็เข้าใจว่าแก้วช็อตแหละ
ใช่ใช่
<laughs> ก็คืออ๋อไม่น่าแหมกูกระดกเก่ง
อืม กระด
แม่ฝึกมา อันนี้แม่สอน แม่ฝึกมาแต่เด็ก
ใช
โอ้
่
โห นั่งเรียงกันเลยพี่น้องสี่ห้าคนนั่งเรียงกันนะ แล้วก็คนละช็อต คนละกี่ช็อต
ขอบคุณแม่ที่สอน
ขอบคุณแม่
ที่สอน อันนั้นก็แก้วนั้นก็เป็นจากนมมันก็ไปเป็นน้ำใสๆ
เป็นน้ำใสๆแทนใสๆบางทีก็มีสีนิดหน่อย
น้ำใสๆแทน
ก็แล้วแต่
เอาไหม
แล้วแต่ บางทีก็ใสๆบ้างอะไรบ้าง หรือบางทีก็แบบใส่เกลือบีบมะนาวนิดหน่อยอะไรก็โอเคดี
อ๋อ นัวนัว
อะไร นี่คนกินบ่อยๆคือต้องเช็ดตรงนี้หน่อย น้องบางทีน้องก็จะมีฝุ่นอะไรใดๆนะ เวลาเราเทมันจะได้ไม่เลอะเนาะ
อันนี้มันมีสรรพคุณที่ทำให้ตัวสูงไหมคะ
ถ้ากูกินแล้วกูได้แค่นี้คือมึงไม่น่าถามเยี่ยม
พี่เกดฝากมาค่ะพี่เกดฝากมา
เร็ว อีเกตเดี๋ยวคือมึง มึงแดกเยอะไปละสิ สูงอะไรขนาดนั้นน่ะน่าเกลียด
<laughs> บูลลี่
โอ้ย คนมีปมปะ อ๋อ อีเกตอี ไม่อยู่ยังสารแหนมาด่ากูได้ ไปใส่หม้อค่ะ เอานมใส่หม้อนะคะ ห้ากระป๋อง โอ้ยเงียบอ่ะโอ้ยเหงาอ่ะ
เงียบเลย
เหงาในการทำงานเหรอคะ
เปล่า
เหงาในชีวิตส่วนตัว โอ้ยอะไร
เอาเยอะ
อะไรอีกแล้ว
เดี๋ยวก็เศร้าเองอะ
ท้อ
เดี๋ยวมันก็มี
ทำไม ทำไมผู้ชายไม่มาลุมเราเหมือนงานบ้างคะตรงนี้แบบ
รู้
ทำไมไม่มีผู้ชายมาวอลแวร์เหมือนงานที่แบบมาตามจิกทุกวัน ตามจิกว่าจะเอาวันนั้นจะเอาวันนี้ทำไมไม่มีผู้ชายมาพูดว่าจะเอาวันนั้นจะเอาวันนี้
ไม่ได้
หมายความว่าจะเอาเวลาว่างไปกินข้าวนั่งเล่นกินกาแฟ
อืม
เออคิดอะไรจะเอาอะไรคะ
เราไม่พูดหมดประโยคอะ
อ๋อ
เราเว้นไง
ก็มันยาวอ่ะมันเหนื่อยบางทีเราก็แบบกระชับ
อ๋อ คำมันยาว
สั้นๆ คำมันยาวอย่างอื่นยาวได้ อะไร
เอาใหญ่นะใหญ่นะ
อ่ะฉันทำให้พวกเธอภูมิใจแล้วนะอีเกต ระหว่างนี้นะคะเราก็จะใส่แป้งข้าวโพดไปสามช้อนโต๊ะ มันต้องคนมันต้องคนไว้ตลอดเวลาเพราะว่าเดี๋ยวแป้งจะไหม้เพราะว่าตอนนี้แป้งก็คือติดก้นหม้อติดตูดอยู่
ใช่
อ่ะต่อไปส่วนผสมต่อไปนะคะใส่น้ำตาลชอบหวานเยอะใส่เยอะชอบหวานน้อยใส่น้อยไปค่ะประมาณนี้
สองโอเค
ขออีกสักครึ่งได้ไหม
ได้
เพราะว่ามันต้องหวานนิดนึงอ๋อลืมไปไม่น่าใส่เลยเพราะต้องใส่นมข้นอีก
โอเค
เพราะว่านมข้นมันหวานเด้อ อ่านมข้นเท่าไหร่
นมข้น
หมายถึงกี่บาทเนี่ยหลอดเนี้ย
ไม่ใช่ยี่สิบบาทอะไรอ่ะ
โอ้ย โอ้ย
สามช้อนโต๊ะจ้ะแม่
สามเลยเหรอถ้างั้นเราลดนิดนึงเพราะเมื่อกี้เราใส่น้ำตาลเกินนะทุกคนนะคะ รอให้มันเย็นนิดนึงทุกคน ถ้ามันร้อนเกินไปแล้วเอาไปแช่ตู้เย็นเลยเนี่ยนะ
เพราะ
มันจะเปลืองไฟ ไม่มีอะไรหรอก
ใช่
อืม
มันจะเสียค่าไฟเยอะ
มันจะเสียค่าไฟเยอะ เพราะมันร้อนไง แล้วตู้เย็นมันก็ต้องแบบเร่งนึกออกมาสู้กัน แบบเอามึงไฟกูเอามึงไฟกูกูเอาความเย็นไปอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันทำให้เราอะเปลืองไฟค่ะ
อืม
อืม เปลืองตังค่ะ ตรงนี้
แต่เราใช้ไฟออฟฟิศนะคะ
ก็ตังกูค่ะเปลือง
อ้าวเหรอ
ก็ตังกูอยู่เหมือนกันค่ะ เปลืองตรงนี้ เอ๊ะ มันยังไง ตีเลย
พี่เกดฝากมาค่ะเมื่อกี้
แม่จะตีแล้วนะ พี่เกดฝากมาแล้ว
เกดฝาก
อะไรไม่ดีเกดฝากมาหมดแล้ววันนี้ให้มันคลายความร้อนก่อนนะ
เกดฝาก โอเค
เทใส่ชามแก้วค่ะ พลาสติกก็ได้อะไรก็ได้นะ จริงๆแล้วอ่ะ ก็แล้วแต่ แต่แบบให้มันเย็นก่อน แล้วค่อยเทลงไปถ้าเป็นพลาสติกนะคะทุกคน ชามอะไรก็ได้ที่มันจะเข้าช่องฟรีซได้เนาะ เดี๋ยวเอาฟองออกก่อน โอเค เสร็จแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเข้าช่องฟรีซนะคะ แช่เอาไว้สักประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าเป็นยังไง
Three hours later.
มาแล้ว ทุกคนคะ ทำง่ายมากแต่นานชิบหาย เป็นไงคะ ไม่อร่อย อุ๊ย นี่ขนาดเนื้อมันยังแบบเป็นเกล็ดน้ำแข็งอยู่เลยนะ ยังอร่อยเลยอะ ตอนเป็นเนื้อไอติมก็คืออร่อยมาก หอมนม หอมนมแบบพุ่งทะยานขึ้นจมูกสู่โสตประสาท ไป ปั่นค่ะ ต่อ พรุ่งนี้เจอกัน ไปค่ะ นี่ทุกคนคะ หลังจากผ่านไปหนึ่งคืน วันนี้เราจะมาเปิดดูกันว่านมหมีของเราเป็นยังไง ไอติมนมหมีนะ ไม่ใช่นมหนู เฮ้ย มันยังไม่แข็ง แต่คิดว่าได้แล้ว พอละ ฉันจะไม่รอเธออีกต่อไป
อ๋อ
ฉันอยาก เพราะฉันอยากกินเธอแล้ว ฉันต้องได้กิน
หมายถึงไอติมใช่ไหมครับ
คืออยากจะหมายถึงคนเหมือนกัน แต่ตอนนี้ยังไม่รู้จะหมายถึงใคร ก็ต้องเป็นไอติมไปก่อน
หอม
นี่แล้วก็กระป๋องที่เราใช้ทำนะคะ อย่าทิ้งขว้างเขาค่ะ หาที่เปิดมาเปิดแบบนี้นะ นี่ทำแพ็กเกจแบบให้มันน่ารักสวยงาม อุ้ย
ได้ไหม
อุ้ย สวยแฮะ อุ้ย
เยลลี่ไหม
ไม่มีเลยเจลลี่แบร์ไม่มี
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาเยลลี่ มีถั่วไหม พอยังพอก่อนเนาะ
หอมนะ
โอเค
อ่าเอาหนมใส่ก่อนเลย
นี่
เจอเลยใส่เยอะ
สวยงาม น่ากินฟุดฟูด น่ากินมากอ่ะ
ดูเนียนมาก
อืม คือ เหมือนกินนมอ่ะ
อ่า
อืม
นมหมี
นม
ใช่นมหมีถูกต้อง
นมหมีค่ะ เย็นเย็นต้องบอกแบบนี้นะ เย็นมือมากตรงเนี้ย ก็คืออร่อยแบบเหมือนเหมือนก็เป็นรสชาตินมของเขานี่แหละนะ แต่ว่าอาจจะหวานกว่าปกตินิดนึง แต่ด้วยความที่พอมันเป็นไอติมใช่ป่ะ มันจะไม่ได้หวานเจี๊ยบแล้วก็ไม่ได้ใส่น้ำตาลเยอะขนาดนั้น ทำง่ายทำกินเล่นได้อะเอาแบบนี้ก็แบบถ้าบางคนชอบท็อปปิ้งเนอะเราว่าใส่ถั่ว หรือว่าช็อกโกแลต
อ่า
อ่าช็อกโกแลตช็อกโกแลตช็อกโกแลตเนาะ
เชอรี่สักลูก
อุ้ยอยากใส่หมดเลยอะทำไมเราไม่ซื้อท็อปปิ้งมาตรงเนี้ย ใส่ขนมปัง
อ่าเป็น
เฮ้ย
อุ้ย
เหมือนบิงซู
เฮ้ยน่าสนใจ
เออซื้อขนมปังใส่อุ้ย
โอ้
ดี เอากลับไปทำกินเองที่บ้านนะคะทุกคน อร่อยหรือเราจะทำขายกันดีตรงเนี้ยขายไอติมไหม
เราขายทุกอย่างดีกว่าที่เราทำไป
ค่ะ
กี่เมนูแสนล้านเมนู
เราขายได้ทุกอย่าง
ผมรู้นะ
ผมรู้นะ ผมผมอุตส่าห์เปลี่ยนหน้าหนี
เราไม่เคยคิดเรื่องอะไรที่มันเกินเลยไปถึงกว่าจุดนั้นค่ะทุกคน มันจะวนเวียนอยู่ที่เดิมไม่ว่าจะพูดเรื่องอะไรก็แล้วแต่ <laughs> เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะคะ นมหมีสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย อร่อยมากทำได้เองที่บ้านนะคะทำง่ายๆไปทำตามกันได้นะ ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าดูแล้วชอบนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ คลิปมาใหม่เมื่อไหร่จะได้แบบดังติ้งติ้งติ้งเลยอ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย